เพราะความโลภของคนแท้ๆ เลย อยากได้อยากกิน กินบ่สมได้ ได้บ่สมกิน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ดุษณีสปาชาแนล มื้อนี้มาเก็บเห็ด อยู่ไสล่ะเห็ด ฮอดป่าเห็ดแล้ว ได้บ่ได้ก็ไปอีกเรื่องหนึ่ง ของอยู่ในป่าในดอนเฮาก็บ่รู้ว่ามันสิเกิดตรงไหนมั่ง เคยได้ตรงไหนมั่ง ไอ้ที่เคยได้ มันก็ซ้ำ ป่าเห็ด เสียงนกเขาฮ้องกะม่วน กาเว้าฮ้อง เทิงฟ้ากะเดิด เปิดพุ่มไม้ความเว้าแฮงหลาย คนเรามันเกิดความโลภ อยู่ทำไมที่บ้าน หงอยเหงาเศร้าสร้อย ไปหาเจอเพื่อนเจอฝูงอยู่ในป่า เก็บเห็ด เพื่อนฝูงอยู่ในป่าเยอะแยะมากมาย มีแต่ฮอยคนเหยียบคนย่ำ ขนาดป่ารกๆ ก็ไม่วายเนาะ มนุษย์ หาอยากหากิน ขออนุญาตเด้อ วัดป่าคำบักเล ดอนนี่บ่มี ถ้าจะมีมันก็จะมีให้เห็นบ้างแล้วล่ะ ถึงจะบ่เห็นเป็นหมู่เป็นกลุ่ม มันก็ต้องเห็นประปรายเป็นดอก เดี๋ยวไปฝั่งขนน บ้านพี่อยู่ฝั่งขนน สะพานตรงกัน ปกติมันก็สิออกเป็นพืดเป็นพืดอยู่แถวนี้ล่ะ ปากทางนี้ เป็นยังไงฝั่งทางนี้มีไหม พื้นดินราบรกแบบนี้ โอ้ย ตรงที่มันเคยออก อยากได้เหมือนเคยได้ เคยได้หลายยาม เคยได้แล้วยาม เซาเมื่อยเราไปต่อ พี่น้อง ฮอดป่าบักใหญ่ ป่าวัดป่าคำบักลี ต้องรอเพื่อนๆออกมา